นี่เดี๋ยวเรามาดู แตงกวาของเราดีกว่า
We could drive along an ocean reflecting the sun,
เอามาจุ๊บๆกันอย่างเงี้ยนะคะ จะมา ทำการตัดแต่งต้นนะคะเพื่อให้พริกของเราดกนะ
or make a bed of green atop a wide open scene. Under a canvas of blue, I would draw ever nearer to you. To feel the dew on your skin, that is how it would begin. For summer is for falling in love. We could stay out late until the sun sets past 8, and the cotton candy haze mirrors the warmth of your gaze.
สวัสดีค่ะสำหรับเช้านี้นะคะแม่ออยก็เดินมาส่งน้องยูเหมือนปกติทุกวันเลยนะคะ วันนี้แม่ออยก็เลยจะพาเพื่อนๆมาลงสวนด้วยกันนะคะ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นไม่ใช่สวนของแม่ออยนะ เป็นสวนของชาวสวนที่นี่เลยเขาก็ปลูกขายนะคะ ตอนนี้เขาปลูกมะเขือเทศไม่ใช่สิก็ปลูกมะเขือม่วง แล้วตรงนี้ก็เป็นดอกทานตะวันนะคะ แล้วก็ข้าวโพดข้างหลัง เดี๋ยววันนี้แม่ออยจะมาชวนเพื่อนๆลงสวนนะคะ ก็มาดูกันว่าแม่ออยมีอะไรที่ต้องทำในสวนบ้างในตอนเช้าวันนี้นะคะ นี่ก็เป็นสวนของแม่ออยนะ สวนเล็กๆตอนนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวแม่ออยมีงานที่ต้องทำนะคะ แบบเพิ่งลงต้นกล้าได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วตอนนี้ต้นกล้าก็ต้องการการตัดแต่งเนาะเดี๋ยววันนี้แม่ออยก็จะมาทำกันค่ะ เดี๋ยวแม่ออยจะให้ดูนะคะ ตรงนี้มะระของแม่ออย ตอนนี้นะคะเขาก็แตกยอดสูงแล้ว แล้วก็จริงๆในตอนเริ่มต้นนะคะพอเขามีข้อประมาณ10ข้อ เราก็ตัดตรงข้อที่10ขึ้นไป เพื่อที่จะเร่งให้ตรงนี้นะคะ นี่ก็คือกิ่งแขนงที่เขาออกมา กิ่งแขนงเขาก็จะอยู่ตรงใบจริงกับต้นเขานะคะ ตรงนี้ก็เป็นกิ่งแขนงออกมา นี่เป็นกิ่งแขนงที่1ที่2นะคะ เดี๋ยวแม่ออยก็จะมาทำการตัด เวลาเรานับข้อมะระนะคะ เราก็ตัดข้อที่10ขึ้นไปของมะระค่ะ เพื่อที่จะให้กิ่งแขนงของเรานะคะ แตกออกไปเยอะ แล้วก็ทำให้ได้มีลูกดกนะคะ จริงๆคลิปเต็มๆแม่ออยทำเอาไว้แล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะดูยากนิดนึงเวลาการนับข้อนะคะ เดี๋ยวมันจะลองมานับด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครสนใจก็ไปดูคลิปเต็มที่แม่ออยเคยทำไว้แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดยอดตรงนี้ เลยข้อที่10ไปตรงนี้เราก็จะตัดนะคะ ทำไมเขาต้องตัดยอดด้วยนะคะ พอดีที่ญี่ปุ่นนะฤดูร้อนมันสั้นนะคะ ประมาณ 3-4 เดือนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเร่งนะคะ ผักฤดูร้อนเพื่อให้สามารถแตกยอดออกไปได้เยอะ แล้วก็เพื่อให้ได้ผลผลิตเร็ว แล้วก็ได้ผลผลิตเยอะค่ะ วันนี้มาก็จะมาตัดยอดตรงนี้เลยนะ อันนี้ส่วนยอดตรงนี้นะคะ เราก็สามารถนำไป ต้มแล้วก็จิ้มน้ำพริกได้ด้วยนะคะ อร่อยด้วยอันนี้ ถ้าสังเกตตรงนี้ก็จะเริ่มมียอด ด้านล่างนะคะ ที่แตกแขนงขึ้นมาออกมาแล้ว เดี๋ยวก็แม่ออยก็จะจัด ให้เขาแบบไม่รกนะคะ ให้เขาขึ้นไปด้านบน ให้เขาไต่ขึ้นไปด้านบนค่ะ ไม่รกเนาะ เนี่ยเขาจะเริ่มแบบ ไปอยู่เกาะ ตรงอื่นแล้ว เดี๋ยวก็พยายามให้เขา มาเกาะในที่ที่เราอยากให้เขาเกาะนะคะ บางทีเราก็พันอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวเขาก็จะพันขึ้นไปเอง เราก็จับเขาพันขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วเดี๋ยวมือเขาก็จะเกาะขึ้นไปข้างบนเอง ถ้าอยากจะให้เขาขยับมาด้านนี้เนาะ เพราะเดี๋ยวเขาจะไปชนกับแตงกวา อาจจะใช้เชือกมัดก็ได้ หรือไม่ใช้มัดก็ได้นะคะ จริงๆ ไม่มัดเดี๋ยวเขาก็เกาะของเขาไปเอง ก็เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็รอให้เขาโต นี่ เดี๋ยวเรามาดูแตงกวาของเราดีกว่านะคะ เพราะว่าแตงกวาของเราตอนนี้นะ เป็นลูกแล้ว แล้วเดี๋ยวแม่ออยสังเกตมันมีตัวผู้กับตัวเมียออกมา แล้วก็เดี๋ยวจะช่วยผสมพันธุ์เกสรเขาด้วยนะคะ เพื่อให้เขาเป็นง่ายๆ แล้วตอนนี้แตงกวาของแม่ออยก็เป็นลูกแรกแล้วนะ แม่ออยจะทำการตัดลูกแรกตอนที่เขายังเล็กๆอยู่นะ เพื่อที่ให้เขาไปเลี้ยง ลำต้นเขาก่อนนะคะ เพื่อให้ลำต้นเขาขึ้นสูง แล้วก็มีดอกทั้งตัวผู้ตัวเมียออกมานะคะ เพราะฉะนั้นลูกแรกเราก็จะรีบตัดก่อนเลย นี่นะคะ นี่ก็เป็นแตงกวาลูกแรก เดี๋ยวแม่ออยก็จะมาทำการตัดแตงกวาลูกแรกไปเลยนะคะ แล้วก็ลูกที่2ที่3เราก็เหลือเอาไว้เขาโตไปตามปกติ แต่ถ้าเป็นลูกแรกเนี่ย ก็รีบมาตัดเขาก่อนได้เลยค่ะ ก็นี่นะคะเป็นแตงกวาลูกแรกแต่แม่ออยจะมากินแตงกวาลูกแรกนี้ดีกว่านะจริงๆแตงกวาอ่อนๆนี่มันอร่อยนะมันก็จะมีหนามเป็นปกติอยู่แล้วนะคะแตงกวาเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ มาลงสวนตอนเช้าๆนะแม่ออยก็ชอบเพราะมันไม่ร้อนแล้วมันก็อากาศดีเวลาเดินมาส่งน้องยูเสร็จก็จะเดินแวะมาที่สวนตลอดเลยค่ะ กรอบมาก แตงกวาเราปลูกเองนะยังไงมันก็อร่อยอ่ะ กรอบนะคะถ้าแตงกวามันยังเล็กอยู่เนี่ย เห็นมั้ง นี่แหละค่ะมันก็จะประมาณนี้ เหมือนรีวิวเครื่องสำอางแต่ไม่ใช่อันนี้เป็นผักนะ <laughs> เป็นผักที่เราปลูกเองไง อร่อย แม่ออยชอบกินแตงกวาญี่ปุ่นมากอ่ะ ยิ่งช่วงหน้าร้อนนะคะมันเป็นผักแบบ ฤทธิ์เย็นอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาเรา กินแตงกวาเราจะสดชื่นอ่ะ เดี๋ยวเรามาผสมพันธุ์แตงกวากันดีกว่านะคะ จริงๆอ่ะตัวแตงกวา เราไม่ผสมพันธุ์ก็ได้นะไม่ต้องไปช่วยเขาผสมก็ได้แต่ว่ามันต้องมีผึ้งมีแมลงอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยแต่ถ้าเราผสมมาเราก็มั่นใจว่าเขาจะติดชัวร์ๆนะคะว่าแม่ออยชอบ ไหนๆตอนเช้าๆนะเวลาผสมก็มาผสมในช่วงเช้านะคะพอเดี๋ยวเขาดอกเขาพอสัก 11 โมงดอกเขาก็จะหุบแล้ว ก็สักก่อน 11 โมงเนี้ยแม่ออยก็จะมาผสมเกสรใช่ไหมเดินมาเห็นมีดอกตัวผู้ตัวเมียพร้อมกันก็เดี๋ยวเราก็จะมาผสมเกสรกันเลยค่ะ เนี่ยนะคะนี่ก็จะเป็นดอกตัวผู้สังเกตว่า ตัวผู้เขาจะไม่มีกระเปาะนะเห็นเปล่า เนี่ยนะคะตัวผู้เขาก็จะเป็นดอกปกติแบบนี้เขาไม่มีลูกแตงกวาอยู่ข้างในแบบเพื่อนๆบางคนก็ถามนะคะว่าให้วิธีสังเกตยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ง่ายๆเลยนี่ เขาก็จะไม่มีลูกแตงกวานะคะเขาก็จะเป็นดอกแบบนี้เขาก็จะไม่มีลูกแตงกวาติดส่วนอันนี้เทียบให้เห็นกันชัดๆเลยเนี่ยถ้าเป็นดอกตัวเมียเขาก็จะมีลูกแตงกวา นี่นะคะตรงนี้เป็นลูกแตงกวาเล็กๆติดอยู่แต่ถ้า ลูกแตงกวาที่เราไม่ได้รับการผสมพันธุ์นะคะเขาก็จะเหี่ยวของเขาไปเองเลย อันนี้สังเกตว่าเขาเหี่ยวแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อวานแม่ออยไม่ได้มาลงสวนฝนตกเพราะฉะนั้นไม่แน่ใจว่ามีผึ้งมาผสมให้หรือเปล่าอันนี้ก็ เนี่ยนะคะตัวเมียแต่เราก็ไปผสมลูกอื่นได้นะมันมีลูกอื่นอีกเยอะเลย เนี่ยตัวเมียนะคะที่มีลูกแตงกวาอยู่ข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวเราก็วันนี้เขาบานนะคะเป็นของวันนี้เดี๋ยวก็มาจะทำการผสมเกสรตัวนี้กัน เนี่ยนะคะนี่ก็เป็นเกสรตัวผู้ตรงท้ายเขาก็จะไม่มีกระเปาะอย่างนี้ วิธีเราก็ ถ้าเพื่อนๆมีพู่กันก็ได้ถ้าไม่มีพู่กันเราก็ง่ายๆนะคะเราก็แกะ กลีบใบด้านข้างตรงนี้ ออกไปก่อนแล้วจะสังเกตว่าเนี่ย มันก็จะมีแบบสังเกตนะคะมันก็จะมีละอองเกสร พอเราฉีกกลีบออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็สังเกตว่ามันก็จะมีละอองเกสรอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ทำการผสมเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เอาไปจับสัมผัส ดอกตัวผู้นี่มันน่าจะใช้ได้ประมาณแบบผสมได้ 2-3 ลูกนะคะ เนี่ยพอเราผสมก็เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เอามาจุ๊บๆกันอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกประมาณสัก7วันแล้วก็มาเก็บได้เลย นี่เดี๋ยวเรามาเปิดมุ้งตรงโซนนี้นะคะ แม่ออยจะมาเอาฟางออกก่อนค่ะ แต่ว่าจะไม่เอามุ้งออกก่อนนะคะ เพราะว่าปลูกต้นทานตะวันนะ เดี๋ยวมีน้องนกนะคะมากิน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแม่ออยจะให้ดูว่าแม่ออยลงเมล็ดเขาไว้แล้วเขาก็เริ่มงอกแล้วค่ะ อันนี้แม่ออยก็จะเอามา ตอนนี้แม่ออยก็จะเอาฟางออกเฉยๆนะคะ ตอนนี้เพราะว่า เขาเริ่มงอกแล้ว ผักบุ้งของแม่ออยนะ งอกแล้วครับทีนี้ ผักบุ้งนี่จะปลูกหน้าฝนได้ดีนะคะ ทีนี้แม่ออยก็จะมาปลูก ผักบุ้งหน้าฝนกัน ก็เริ่มงอกละ จริงๆก็ปิดเอาไว้ พอเขาเริ่มงอกก็รีบมาเอาออกนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวต้นเขามันก็จะยืด หาแสงอีก ก็จะปิดคลุมความชื้นเอาไว้ก่อน ส่วนอันนี้ก็เป็นดอกทานตะวันของแม่ออยนะ แม่ออยจะปลูกไว้ให้แฮมสเตอร์นะคะ ปีนี้จะให้ปลูกให้แฮมสเตอร์กิน ลำต้นเขาก็ยืดขึ้นมาละ ว้าย ต้องเวลาเอาฟางออกนี่ต้องระวังหน่อย เพราะว่ามันติดฟางขึ้นมาด้วยอะ นี่เป็นต้นทานตะวันนะคะ ตอนนี้เป็นพันธุ์จากรัสเซีย พันธุ์ใหญ่ จริงฟางไม่ต้องเอาออกก็ได้ แต่ว่าแม่ออยจะ เอาออกนะ เพราะแม่ออยคลุมผ้าพลาสติกไว้อยู่แล้ว ก็เดี๋ยวจะเอาออก แต่เวลาเอาออกนี่ต้องระวังนิดนึง เพราะมันจะดึง ตัว นี้ขึ้นมาด้วยนะ สังเกตว่าลำต้นน่ะ พอไม่ได้ออกลำต้นจะยืดนิดนึง นี่ แม่ออยเห็นลำต้นมันยืดนิดนึงนะคะ แม่ออยก็จะเอาดินด้านข้างนะมากลบเขาหน่อยเดี๋ยวพอเขาโดนลมเขาจะได้ไม่ล้ม ก็จะได้แข็งแรงหน่อยนะคะ หลังจากที่เราปลูกพริกนะคะ แล้วก็คลุมเน็ตไว้ประมาณ 1 เดือนนะคะ เราก็มาเอาเน็ตออกได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาทำการตัดแต่งต้นนะคะ เพื่อให้พริกของเราดกนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่ออยก็จะมาตัดแต่งกิ่งพริกนะคะ ที่เราปลูกเอาไว้ได้ประมาณ1 เดือนเนี่ย ก็เป็นการตัดแต่งกิ่งพริกเพื่อให้ต้นของเขาสามารถเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็ทำให้พริกดกนะคะ ทำไมเราต้องมาตัดแต่งกิ่งในตอนเริ่มแรกนะคะ สังเกตพอ เราปลูกไปมันก็จะมี เนี่ยนะคะ เป็นตรงกลางของเขา เนี่ยนะคะ ตรงด้านกลางตรงกลางของเขามันก็จะมีพริก เม็ดแรกหรือดอกแรกนะคะ ออกมาตรงกลางเนี้ยนะคะ เราก็จะทำการตัดพริกตรง นี้นะคะ ตรงกลางดอกแรกเม็ดแรกก่อนเลยค่ะ ซึ่งใช้ได้กับพริกทุกชนิดนะคะ ในการตัดแต่งกิ่ง อันนี้ก็เป็นพริกหยวกญี่ปุ่นนะคะ แม่ออยก็จะใช้กับพริกทุกชนิดเลยค่ะ พริกที่เมืองไทยก็ใช้ได้ เป็นพริกหยวกก็ใช้ได้นะคะ เป็นพริกหยวกญี่ปุ่นก็ใช้ได้ อย่างแรกเราก็จะทำการ ตัด หรือว่าเด็ดตรงนี้ออกไปเลยนะคะ แม่ก็จะเอาออกไปเลยเนี่ย ลูกแรกไม่ต้องเสียดายนะคะ อันนี้เราไม่ต้องเสียดายนะคะ พริกของเรา เพราะว่าตอนนี้เขายังลำต้นเขายังเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่นะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีลูกซะก่อนนะคะ มีลูกอย่างนี้ซะก่อน เขาก็จะเอาธาตุอาหารสารอาหารไปเลี้ยงลูกแทนที่จะมาบำรุงต้นก่อนนะคะ เราต้องการให้ต้นเราแข็งแรงก่อน เพื่อที่จะได้ มี พริกเยอะๆออกมานะคะ ถ้าสมบูรณ์แข็งแรงตอนนั้น เขาก็จะได้พริกที่เยอะ เพราะฉะนั้นตอนช่วงแรกๆนะคะ เราก็เอา พวกพริกเม็ดแรกออกไปก่อนค่ะ และถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะ ตรงนี้ ตรงที่มันมีง่ามออกมาตรงนี้นะคะ ด้านล่างลงไปมันก็จะมี เนี่ยนะคะ มีต้นพริก ที่เขาแตกออกมาบริเวณด้านข้างเนี่ยนะคะ เป็นต้นแขนงเนี่ย เราก็จะเอาออกหมดเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ต้นพริกของเราสูงขึ้นไปด้านบนนะ ไม่ต้องเอาสารอาหารมาเลี้ยงต้น แล้วก็ใบด้านข้างตรงนี้ค่ะ เราจะเอาออกหมดเลยค่ะ มันเป็นง่ามตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ลงไปด้านล่างเราเอา กิ่งแขนงออกหมดเลยนะคะ ต้นแขนงที่มันออกมางอกตรงนี้นะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าสังเกตเขาก็จะมีลูกเล็กๆของเขาออกมาแล้วนะ ตรงนี้ ต้นเขายังสูงได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ออยก็จะมารีบ ดึงส่วนนี้ออกให้หมดก่อนค่ะ นี่ก็เป็นดอกแรกเนาะ และการที่เรามารีบเอากิ่งแขนงออกนะคะ ก็เพื่อให้ลำต้นของเรานะ ไม่รกจนเกินไปด้วย ด้านล่างเขาจะได้โล่งแล้วก็โปร่งนะคะ ไม่เป็นที่รวมโรครวมแมลงด้วยค่ะ อันนี้ก็ เวลาเพื่อนๆปลูกพริกก็ลอง นอกจากเราจะบำรุงต้นเขาด้วยปุ๋ยต่างๆแล้วนะคะ เราก็อย่าลืมตกแต่งนะคะ ต้นพริกของเราให้แบบ โล่งโปร่งด้วย นี่ก็ค่อนข้างรกแล้ว เนี่ยนะคะ มันก็จะมีพริกเม็ดแรกออกมาตรงนี้ ลำต้นเขายังเล็กมากเลย อันนี้เราก็ต้องรีบมาตัด นี่แม่ออยปล่อยให้ช้าไปแล้วนะ อันนี้ก็ต้องรีบมาตัดละ อันนี้เป็นพริกหวานนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกหวานที่เพิ่งได้เมื่อกี้นะ มันอร่อยมากเลยอ่ะ มันกรอบมาก หวานจัง อร่อย อร่อยมากๆ ตัดตกแต่งกิ่งนะคะ มาตัดตกแต่งกิ่งพวกพริกอย่างเงี้ย เขาแบบเจริญเติบโตได้ดีหน่อย ตอนนี้เขาก็อยู่ในช่วงที่ มี ต้นแขนงออกมานะคะ ก็จะมาเอาออก เพื่อที่จะให้ต้นเขาไปเลี้ยงลำต้นแทนนะ จะได้ไม่ต้องแบบไปเลี้ยงส่วน ต้นแขนงเขาก็ประมาณนี้ จะได้โล่งโปร่งด้วยนะคะ จะได้ไม่เป็นที่รวมโรคและแมลง ตอนนี้แม่ออยก็กำลังจะเดินกลับแล้วนะคะ ก็นี่เป็นกิจกรรมตอนเช้าๆนะคะ ที่แม่ออยทำหลังจากที่เดินไปส่งน้องยู ทุกๆวันถ้าวันไหนฝนไม่ตกนะคะ ก็วันหลังเอาไว้แม่ออยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาลงสวนกันอีก ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เอาไว้เพื่อนๆก็แวะมาชมสวนแม่ออยกันอีกนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ